ครับก็อยู่กับสละบนโด ซุปเปอร์นะครับ เป็นสละที่นำแขนงนำเข้ามาจากนอกนะครับ ก็ เป็นสละ อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมาล้มล้างสละในบ้านเรานะครับ สละเดิมๆนะครับ สละที่ปลูกกันมา สามสิบสี่สิบ ปีนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมาล้มล้างนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ แต่ว่า สละตัวนี้จะมาล้มล้างสละ อันดับล่างนะครับ อันดับพื้นๆนั่นเองนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ก็คือ อ่าเป็นผลจากมีดแรกนั่นเอง หรือว่าตัดรอบแรกนะครับ ผลเขาจะเล็กนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือความฝาดก็คือ ไม่มีความฝาดตั้งแต่ผลอ่อนยังไม่เป็นเมล็ดก็ไม่มีความฝาดนะครับ ก็คือไร้ความฝาดทุกระยะนะครับ แล้วก็มีความหวานเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเราตัดระยะไม่ถึงนะครับสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รสเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ ก็จะมาล้มล้าง สละเดิมๆแน่นอนครับ เป็นสละที่เหมาะกับการ ทานสดนะครับ จะไม่ รบกวนการรับประทานนะครับ ก็คือจะทานเพลินนั่นเองนะครับ ก็ ในอีกไม่นานก็จะได้ เห็นกันนะครับว่าเขาจะออกมาเรียกว่า มาทำตลาดหรือว่ามาตีตลาด สละพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ก็ รออีกนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ยังใหม่อยู่กับในวงการตลาดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้ เห็นแน่นอนนะครับ ในอีกเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะครับ จะ เพราะว่ามีคนเริ่มปลูกกันเยอะแล้วนะครับ ก็ได้เห็นกันแน่นอน ก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะปลูกสละด้วยนะครับ เป็น อีก ตัวหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจอย่างมากนะครับ ในการนำไป ปลูกเพื่อสร้างสวนนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ โดยการตอนด้วยแขนงนะครับ ห้ามปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เพราะว่าการปลูกด้วยเมล็ด จะกลายพันธุ์นะครับ จะไม่เรียกสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ เพราะว่าการปลูกด้วยเมล็ดอย่างที่บอกนะครับ เขากลายพันธุ์แน่นอนครับ วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆครับ